ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ กับรถขุดนะครับ CAT 320 G4 ทีมขุดที่2นะครับ เป็นรถขุด CAT คันแรกของผมนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ 8,000 กว่าชั่วโมงแล้วนะครับ กับหน้างานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นเมืองเกินร้อยนะครับ กับช่างคมนะครับนี่นะฮะช่างนี้ก็จะเป็นช่างคมนะฮะอีกคันหนึ่งก็จะเป็นช่างเพลินนะครับแต่ละช่างก็มีความสามารถนะครับ แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ทุกคนก็คือทีมช่างคุณภาพของทีมงานของเรานะครับขั้นตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับ ในการขุดโคกหนองนาของพี่ๆทุกท่านนะครับ หรือว่ามีไอเดียอะไรก็เก็บเป็นแนวทางได้นะครับ ตอนนี้นะครับรถขุดของเราเนี่ยทำการขุดบ่อน้ำรูปทรงเลข8หรือว่ารูปทรง infinity นะครับกระบวนการแรกเลยนะครับ คือการตีแบบลงสเกลงานนะครับ ปักหมุดนะทีมงานของเราจะทำการตีไม้ประมาณนี้นะครับ ไม้ปักหมุดนะครับ ระยะห่างประมาณ 3-5 เมตรนะครับ จุดแคบๆจุดยากเนี่ยเราจะตีประมาณสัก2 เมตร แต่เหมือนบ่อลูกนี้มันจะง่ายนะครับ ลักษณะว่ามันเป็นทรงกลมนะครับ เราก็ใช้สวิงรถขุดเอานะครับ เราปักไม้นะครับ แต่ละจุดประมาณลูกละประมาณ 7-8 หลักนะครับทีนี้เราก็ทำการขุดเปิดชั้นแรกนะครับชั้นแรกก็เปิดลงประมาณสัก 1.50 เมตรนะครับ เพราะว่า 1.50 เมตรเนี่ยความสูงของคนเราอยู่ที่ประมาณนี้ เวลาเราลงไปหรือว่าขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นง่ายนะครับ ก็ควรที่จะขุดประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนที่2คือการขุดเจาะสะดือลงไปนะครับ ก็คือขุดเจาะลงสะดือลงไปให้จบเลยนะครับทำไมเราถึงไม่ฝังตัวนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับบ่อนี้เป็นบ่อที่แคบนะครับรถขุดเราเนี่ยขนาด300หรือว่าขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ เราไม่สามารถที่จะฝังตัวลงไปได้ เราไม่สามารถที่จะฝังตัวลงไปได้ก็เลยต้องเจาะจากระดับดินเดิมไปเลยนะครับ รถขุดใหญ่นะครับก็ขุดโดยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า5เมตรอยู่แล้วนะครับหรือว่าประมาณ5เมตรนะครับก็สามารถที่จะ ขุดให้ลึกได้ขนาด5เมตรไปเลยนะครับ แล้วก็ลำเลียงดินไปจุดที่ยังขาดนะครับที่เราต้องเสริมเติมแต่งนั่นเอง แต่ถ้าเมื่อเจอบ่อใหญ่ๆนะครับก็ต้องเกิดการฝังตัวลงไป แล้วก็ลำเลียงดินไปหลายขั้นตอนนะครับ ก็เก็บเป็นแนวทางได้นะครับการตั้งลำรถก็เราก็ควรที่จะตั้งลำเดินรอบ ขอบเขตของวงกลมเลยนะครับก็คือการขุดบ่อโมเดลเนี่ย ต้องตั้งลำหรือว่าขยับรถบ่อยนะครับเพื่อจะ ให้ได้โมเดลตามรูปทรงนะครับเราจะยืนนิ่งๆไม่ได้นะครับต้องขยันขยับในส่วนของการเดินนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือการลำเลียงดินออก ไปทางซ้ายฝั่งเดียวนะฮะ นี่นะครับเหยียบขอบแล้วก็ปาด slope นะครับ ช็อตเด็ดช็อตสำคัญขึ้นอยู่กับ การ slope นะต้องใจเย็นนะครับมือต้องนิ่ง นะครับ นี่นะฮะสวยงามเลยนะครับ ดินเหนียวนะครับขุดแบบนี้ได้แต่ถ้าดินทรายเราต้องดึง slope นะครับ ดินทรายต้องดึง slope เท่านั้นนะครับดินชั้นล่างเป็นดินเหนียวเราใช้ใบมีดได้ถ้าดินทรายเรา slope แต่ตรงนี้นะครับหน้าดินบางๆนะครับแค่ 10-20 เซนนะครับที่เหลือดินเหนียวหมดเลยนะครับ ตรงนี้เราใช้ปีกในการขุดได้นะครับไม่อย่างนั้นดินของลูกค้าเนี่ยพังหมดเลยนะครับ ในอนาคตถ้าดูแลไม่ดีนะครับ ทางนี้เราต้องมาประยุกต์กับพื้นที่ด้วยนะครับดินเหนียวใช้ปีกได้ ดินทรายเราต้องดึง slope กดให้แน่นนะครับ เนี่ยทำงานเราก็ต้องมีในส่วนของจรรยาบรรณนะครับ คิดถึงลูกค้าด้วยนะครับว่า บางที่ก็ลูกค้าก็อาจจะ เป็นพื้นที่ดินทรายนะครับ อีสานเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องดินทรายนะครับ เราต้องประยุกต์ให้เข้ากับพื้นที่นะครับไม่ใช่ดูแต่ความสวยงามนะครับรถขุดนะครับเราขุดสวยได้นะครับแต่เราคำนึงถึงในเรื่องของการใช้งานด้วยนะครับว่ามันทำงานหรือว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราจะขุดเอาเงินเนี่ยขุดได้นะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะขายงานได้นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับทำงานดีมีงานต่อนะครับ ทำงานดีมีงานต่อ ลูกค้าถูกใจเขามีงบหรือมีที่เพิ่มเขาจะจ้างเรานะครับ อาจจะจ้างแพงกว่ารถขุดทั่วไปนะครับแต่คุณภาพของเราต้องถึงนะครับ คุณภาพของเราต้องเกิน คุ้มค่านะครับ ที่เขาจ้างเรามานะครับอันนี้ก็คือเป็น ที่ผมแจ้งลูกน้องหรือว่ากระบวนการทำงานของทีมงานของเรานะครับ เรากินน้อยๆนะครับ กินพอประมาณในความพอดีนะครับ เราอยู่ได้นะครับ เถ้าแก่อยู่ได้ลูกน้องอยู่ได้นะครับ ก็พอแล้วนะครับ มีเงินจ่ายค่างวดนะครับ มีเงินให้เก็บบางส่วนนะครับ เพื่อจะไปต่อยอดธุรกิจ แล้วก็จ่ายค่าแรงลูกน้อง ค่าซ่อมบำรุงเครื่องจักรบริหารต่างๆนะครับ นะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ อย่างว่าเลยเป็นช่วงยุคโควิดนะครับ เราก็อาจจะ อะไรที่ยืดหยุ่นได้เราก็ยืดหยุ่นนะครับ เพื่อจะอยู่รอด ในวิกฤตช่วงนี้นะครับ มาชมนะฮะรถขุดของเรานะฮะ อันนี้ก็พูดซะยาวเลยนะครับ รถขุดของเรานะครับ ก็ ใช้มา3ปี คันนี้บอกเลยว่าใช้ดีมากนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ คันนี้คืออะไรนะครับ ผมมองว่า อาจจะเปราะในบางส่วนนะ เครื่องยนต์ดังนะครับ การทำงานระบายความร้อนได้ดีนะครับ เครื่องยนต์ดังหน่อย นะครับ control รถขุดเนี่ยอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้า นะครับ แต่ทำงานได้ดีนะครับ คนงานปรับตัวได้อยู่แล้วนะครับ อาจจะสะดุดในเรื่องของการควบคุมเอวหน่อยนะครับ อันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาของ เครื่องจักรด้วยนะครับ อาจจะมีผล แต่ก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับ คันนี้เครื่องดังอะไรบางส่วนเปราะนะ เปราะคืออะไรก็คืออาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่จากมาตรฐานของแคทนะครับ เช่นหม้อพักน้ำเนี่ยประมาณ 4,000 ชั่วโมงกว่าๆก็ ร้าวนะครับ เทอร์โบคันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไปลูกนึง เครื่องยนต์ดังต้องตั้งวาล์วใหม่ หรือว่าประเก็นในส่วนของฝาสูบนะครับ มันมีซึมนะครับ สายไฮดรอลิกแตกนะครับ โดยประมาณสัก 5,000 ชั่วโมงบางจุดนะครับ เฉพาะบางจุดนะครับ ก็แต่ละคันนะครับ ก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ บางท่านก็บอกว่าโกเบทนนะครับ บางท่านก็บอกว่าโคมัสุทนซูมิโตโมเร็วไวนะครับผมเชื่อว่าแต่ละคันเนี่ย มีความสามารถที่ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ หรือมีจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็คือจะ ให้ดีทั้งหมดทุกอย่างเนี่ย ผมว่ามันก็ยากนะครับ ก็ถือว่าเราทำงานแล้วนะครับ แล้วเราคืนทุนได้ไวนะครับ อันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ แล้วก็ สำคัญที่สุดเลยนะ คนขับนะครับ ได้คนขับดีดูแลรถนะครับ รถขุดของเราก็จะหาเงินให้เราได้อีกนานนะครับ เหมือนคันนี้นะครับ 8,000 ชั่วโมง 3 ปี แต่สังเกตได้เลยว่าสวยงามอยู่เลยนะครับ พี่คมเนี่ยจะเป็นช่างที่ ดูแลรถได้ดีมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอาชีพนะครับ จรรยาบรรณนะครับ ความซื่อสัตย์นะครับ กับอาชีพนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเจาะเพิ่มความลึกนะครับ เดี๋ยวจุดตรงนี้นะครับ เราจะเดินมาฝังตัวอีกประมาณสัก เมตรหนึ่งโดยประมาณเอียงๆหน่อยเพื่อจะเจาะให้ได้ลึกที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เอาสัก5 เมตรก่อนนะครับ4 เมตรถึง5 เมตรนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับทีมขุดที่2นะครับ CAT320 GC ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับ กด Subscribe ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมไปถ่ายหน้างานที่ไหนก็ฝากพี่ๆ กดติดตามนะครับ กดไลค์กันด้วยเนาะนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับ